แคปชั่นคนโสด EP สิบสอง ใครอยากจะเข้ามาจีบก็อย่ารอช้า โสดสนิทจีบได้เลย
Wow.
โสดนิดๆ เหงาหน่อยๆ นี่เขาอ่อยอยู่รู้หรือเปล่า โสดโอนไว บ้านมีไหม รถมีหรือยัง เงินในบัญชีเพียบ แต่แชทเงียบไม่ไหว ไม่รู้ว่าเห็นเราเป็นคนหรือฮานามิ เธอถึงอยากให้เรารวยเพื่อน ขอโทษที่เข้าไปเป็นเพื่อน พี่น้อง และความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกในชีวิตเธอ โสดเฉียบ เงียบทุกแอป
Wow.
ถึงไม่มีสถานะ แต่ถ้ามีหมูกระทะเราก็อยู่ได้ รัฐบาลยังมีเยียวยา แล้วคนขายหน้าตาอย่างเราทำไมยังโสด นี่ไม่ใช่คนตลกนะ นี่คนเหงาไงทักมาได้ ก็ไม่ได้อยากจะโปรโมท แต่พี่โสดอยู่นะน้องๆ ใครที่ไม่อยากเป็นคนโสด ลองมาเป็นคนโปรดของเราดูไหม เพื่อนเต็มแล้ว กรุณาแอดมาในสถานะอื่น คนมีคู่ยังบอกว่าเหงา แล้วคนโสดอย่างเราจะเหลืออะไร ควายมันยังมีเขา ส่วนเรามันยังไม่มีใคร โลกก็เป็นแบบนี้แหละ คนสวยๆแบบเรามักไม่มีแฟน เดี๋ยวนี้ใครเขาลงรูปคู่ เขาลงรูปชาบูกันแล้วจ้า การอยู่คนเดียวทำให้รู้ว่า ไม่ได้อยู่สองคน บอกว่าโสดก็ไม่เชื่อ ที่นอนเหลือมาดูได้ อย่าถามว่ามีแฟนยัง ถามว่ามีคนชอบเราหรือยังดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน